สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็ ยังอยู่ในสตอรี่ของบอนไซมะขามแคระนะครับต่อไปก็จะเป็น คำแนะนำในเบื้องต้นเมื่อท่านได้ต้นไม้นะฮะต้น มะขามใบแคะไปแล้วนะฮะที่ เอฟ ซี ที่สั่งมา ส่งไปให้บางท่านได้รับแล้วนะครับบางท่านยังไม่ได้รับ อรอนะครับอีกสักวันสองวันก็ถึงแน่นอนนะครับ ทีนี้เมื่อไปถึงแล้วท่านแกะออกก็รดน้ำเขานะหลังจากรดน้ำไว้แล้วนะฮะสักวันสองวัน นะก็ใส่ขี้วัวฮะนำขี้วัวกำใส่เลยเนี่ยเนี่ย นะยังไม่ต้องออกจากถุงก็ได้นะครับประมาณสัก สี่ห้าวันนะฮะท่านค่อยขยายกระถาง นะขยายกระถางให้ใหญ่ขึ้นนะฮะ ดินที่ใช้ปลูกนั้นแนะนำไว้เลยต้องร่วนนะฮะ ท่านเอาใบไม้ผุ นะครับเอาแกลบที่ที่หมักหมักแล้วอ่ะนะครับมาผสมก็ได้หรือจะเป็น มะพร้าวสับนะครับผสมให้ร่วนเลยแล้วก็ไปปลูกในกระถางขยายกระถางมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะท่านค่อยไปลงดิน นะครับเนี่ยนำไปลงดินได้เลยนะครับหรือมีใบกัมปูก็ไปหากวาดเอา นะเอาใบไม้ผุใบกัมปูขี้วัว นะดีที่สุดเลยนะครับอันนี้แนะนำก่อนนะที่ท่านส่งให้ท่านไป นะครับถ้าตายก็ บอกมานะครับถ่ายรูปส่งมาทางไลน์กันแล้วกัน นะจะได้ทดแทนให้นะครับ เอาละครับคลิปนี้ผมจะ ให้มาดูมะขามที่ผม ให้ทุกท่านเห็นอยู่เนี่ยที่ผมจับอยู่นี้เป็นมะขามธรรมดา นะมีการจัดระบบรากนะผ่าผ่ารากแล้วก็จัดไว้เนี่ยมะขามต้นนี้น่าจะอายุที่ สามปีแล้วสามปีเต็มสี่ปีแล้วนะครับ มันจะไม่โตนะถ้าเราเลี้ยงในในภาชนะในกระถางในกระมังแบบนี้ นะครับมันแต่มันจะได้ผิวเปลือกที่เก่าแก่ ถ้าท่านอยากให้มันโตต้องนำไปลงดินนะครับแล้วก็ทำที่ล้อมไว้นะฮะเอายางรถยนต์ล้อมไว้นะครับ หรือก็ตีไม้กั้นไว้นะตีคอกไม้กั้นไว้ก็ได้นะครับ นะวันนี้ผมจะมาเสนอวิธีการเสียบ นะส่วนภาคปฏิบัติจะเอาไว้วันหน้านะ วันนี้เอาเป็นแรงบันดาลใจก่อนว่าเออมันทำได้นะมะขามต้นนี้เดี๋ยวผมจะแปลงร่างให้ นะจากมะขามธรรมดาเนี่ยจะกลายเป็นมะขาม เอ่อแคะนะมะขามใบแคะในทันใดได้เลยนะครับเราทำทำทำเสร็จแล้วก็เป็นเลยเดี๋ยวผมเสกเลยเพียงมาแล้วครับ เป็นอย่างไรบ้างครับนี่ครับได้แล้วครับ เนี่ยต้นมะขามใบแคระนะฮะจากต้นไม้ธรรมดาเมื่อกี้นี้มะขามธรรมดาเสียบเป็นมะขามแคะนะผมก็เสียบนี่เสียบนี่เสียบไปทั้งต้นเลยครับ แล้วก็กลายเป็นมะขามใบแคะเนี่ยสูงขนาดนี้นะครับ ใช้เวลา เสียบฝนแรกนะฝนสองโตที่ผ่านมาหกสี่ หกห้า หกหก นะ จะเข้าอีกฝนที่สามนะครับก็มาเป็นลักษณะนี้ นะครับเห็นไหมฮะ สามารถที่จะเป็นไม้ประดับนะครับไปประดับไปตั้งอะไรก็ได้นะฮะเดียสะดวกมากยกไป เนี่ย นะฮะเบาๆนะครับดินปลูกในนี้ก็จะเป็นมะพร้าวสับใบกำปูและขี้วัวหนีไม่พ้น เป็นไม้จัดรากแล้วรากไม่สวยนะครับก็มาทำเป็นทรงต้นในลักษณะนี้ผมจะพามาดูครับมะขาม ใบแคะที่เสียบเสียบต้นนะฮะ หลังจากนั้นนะครับมาเลี้ยงเนี่ยผ่านไปฝนที่สอง นี่ยังไม่ท่วมหัวนะครับปลูกในกระถางจำกัดปลูกในกระถางเนี่ย ไม่เจริญเติบโตสู้ที่จะลงดินไม่ได้นะครับแต่เขาก็มีความ ความโตขึ้นอีกอยู่นะ แล้วก็ ในส่วนของ ความสูงเนี่ยมันจะอยู่แค่นี้นะแต่ถ้าเอาไปลงดินเมื่อไหร่นะครับมันจะพุ่งทันทีเลย นะครับมะขามกลุ่มนี้ผมก็ลองเสียบดู นะสามารถที่จะนำไปตั้งเป็น ไม้ประดับได้หน้าบ้านมันเขียว แล้วก็เขียวสวยใบละเอียดนะครับ เอ่อผมก็ต้องการสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านนะฮะนำไปเสียบ นะทำเป็นไม้ประดับได้นะครับ แล้วก็เป็นวัตถุดิบในการสร้างงานเนี่ยเราตัดไปเนี่ยเราไปเสียบ นะเสียบสร้างกิ่งสร้างอะไรเป็นบอนไซได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูในรายละเอียดเลยนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ มาเสียบอีกสไตล์หนึ่งนะครับโดย โดยเราไม่ได้ไปเสียบเป็นต้นตอเล็กๆแล้วเราก็มาเสียบเอาต้นใหญ่ๆมาก็มาเสียบต่อเลยนางก็เจริญเติบโตเร็วครับแบบนี้ เป็นทางลัดครับใช้เวลาสองฝนนะครับฝนแรกเสียบฝนที่สองเนี่ย เลี้ยงรดน้ำดีๆมันก็จะโตขนาดนี้นะฮะก็ได้ต้นพันธุ์ไปยกต้นพันธุ์แบบนี้ไปก็ได้นะครับ นะไม่ต้องไปเลี้ยงต้นเล็กๆเสียเวลานะครับ นะก็อยากจะฝากทุกท่านไว้เป็นแรงบันดาลใจคลิปต่อๆไปนะฮะในเรื่องของมะขามแคะเนี่ยผมจะลงภาคปฏิบัติตั้งแต่ เสียบต่ออย่างไรนะฮะทาบกิ่ง นะครับเสียบ ในลักษณะนี้อย่างไรเดี๋ยวผมจะลงภาคปฏิบัตินะครับ สร้างงานบอนไซมะขามใบแคะ ไปด้วยกันครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ